วีอาร์ดี ดูดวงปี 2568 ชาวราศีกันย์ และผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์ ในปี 2568 นี้ ดาวใหญ่ 3 ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายราศี ในช่วงเดือนพฤษภาคม ส่งผลทำให้ดวงชะตาโลกและดวงชะตาของประเทศไทย เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์และชาวราศีกันย์ จะเกิดเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ หลังผลการเปลี่ยนแปลงของดาวดวงใหญ่ย้าย 3 ดวง ในปี 2568 เชิญมาติดตามรับฟังกันได้ในคลิปนี้ สำหรับผู้ที่รับฟังอยู่อย่าลืมกดแตงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงด้วยนะคะ ดูดวงปี 2568 ชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์ ในปี 2568 คนลัคนาราศีกันย์ได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่คือดาวราหูและดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์สลับกันมาเล็งดวงชะตา แต่โชคดีที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวดีให้คุณกับดวงชะตายังอยู่ในตำแหน่งที่ดี ดวงชะตาในด้านการงาน คนลัคนาราศีกันย์มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของชื่อเสียง การได้รับรางวัล การได้รับการยอมรับยกย่องในเรื่องของความรู้ความสามารถ ตลอดไปจนถึงประสบความสำเร็จในแง่ของการพัฒนาตัวเองไปในระดับอีกขั้นหนึ่ง ตัวอย่างเช่น การสำเร็จการศึกษา หรือการตัดสินใจเข้าเรียนต่อในระดับสูง หรือคนลัคนาราศีกันย์มีโอกาสได้อบรมเรียนรู้พัฒนาทักษะของตัวเองในด้านใหม่ๆ พอถึงในช่วงกลางปี ดาวพฤหัสบดีย้ายให้ผลดีในเรื่องของการงาน เป็นช่วงที่คนที่ทำงานประจำจะได้รับข่าวดี หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านายในที่ทำงาน โดยจะคอยสนับสนุนให้การงานของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น หรือบางคนได้รับมอบหมายในตำแหน่งหน้าที่งานที่สำคัญและสามารถประสบความสำเร็จในการทำงาน จนได้รับการยกย่องเป็นที่ยอมรับของคนโดยทั่วไป สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือประกอบอาชีพอิสระ คุณก็มักจะประสบความสำเร็จในแง่ของความก้าวหน้าในด้านการงาน การได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าเดิม ช่วยแนะนำลูกค้าใหม่ๆมาให้ หรือคุณได้รับการยอมรับ ได้รับรางวัลจากแวดวงอุตสาหกรรม หรือผู้ที่ทำงานในธุรกิจเดียวกัน แต่ปัญหาก็คือไม่ว่าคุณจะทำงานด้วยความสำเร็จมีความก้าวหน้าสักเพียงใด แต่คุณก็มักมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาท้าทายอยู่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะในเรื่องของคนใกล้ตัว ทีมงาน หุ้นส่วน เพื่อนร่วมงาน หรือบริวารที่มีอายุน้อยกว่าที่ไม่ค่อยให้การสนับสนุนช่วยเหลือ อีกทั้งยังจะมีเรื่องที่กระทบขัดแย้งกันได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางการงานหรือผลประโยชน์ทางการเงิน การเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมทั้งหลายมักมีอุปสรรคปัญหาอยู่มาก แต่คนลัคนาราศีกันย์เองก็มีความสามารถและเหมาะสำหรับการที่ต้องต่อสู้แข่งขันฟาดฟันเพื่อเอาชนะกับอุปสรรคต่างๆ รวมถึงศัตรูที่เข้ามาท้าทายอีกด้วย ในด้านการเงิน ดาวการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี ส่งผลในเรื่องของรายได้รายรับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าดวงการเงินของคุณจะมีสะดุดติดขัดบ้างในช่วงต้นปี แต่ก็สามารถที่จะบริหารการเงินให้ผ่านพ้นไปได้ โดยในช่วง 3 เดือนสุดท้ายปลายปี คุณมีโอกาสได้โชคลาภชิ้นใหญ่ จากครอบครัวหรือคนรักที่ให้โชค หรือบางคนก็ได้โชคลาภในเชิงของทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นใครที่วางแผนในเรื่องของการซื้อบ้าน รถยนต์ ที่ดิน การทำธุรกิจขยายกิจการ การสร้างโรงงานใหม่ หรือการขอกู้ธนาคาร จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ในช่วงปลายปี ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี อย่างไรก็ตามขอให้ระวังในเรื่องของกิเลสของตัวเองที่จะใช้จ่ายเงินอย่างขาดสติ อยากได้ก็ซื้อโดยไม่คิดหรือวางแผน ขอให้ระวังในเรื่องการเสียเงินไปกับคนรัก การถูกหลอกด้วยความลุ่มหลง ทำให้เสียเงิน หรือการขัดแย้งผลประโยชน์กับหุ้นส่วน การเสียเงินเพื่อให้จบคดีกับคู่ความ ขอให้ระวังกิเลสของตัวเองที่จะนำตัวเองเข้าไปในทางเสื่อม เช่น อบายมุข การพนัน การถูกหลอกให้ลงทุนด้วยความโลภ ก็จะส่งผลทำให้การเงินของคุณมีปัญหาตามมา หลังกลางปีเป็นต้นไป ขอให้ระวังรายจ่ายในเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง เช่นการเสียค่าเทอม ค่าเสื้อผ้า การรักษาพยาบาล หรือการต้องจ่ายเงินเลี้ยงคู่รักหุ้นส่วนบริวารเยอะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่มักเป็นรายจ่ายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โดยสรุปดวงชะตาด้านการเงินของคนลัคนาราศีกันย์ในปี 2568 ถือได้ว่าดวงดาวด้านการเงินส่งผลดี แถมมีโชคลาภเข้ามาในช่วงท้ายปลายปี 2568 สิ่งที่จะมีปัญหาคือเรื่องของค่าใช้จ่ายและอุปสรรคในเรื่องของการที่จะเก็บเงินได้ยาก เนื่องจากกิเลสของตัวเองและภาระของคนในครอบครัว ทำให้มีเหตุต้องมีการใช้จ่ายเงินออกไปโดยตลอด ในด้านของชีวิตส่วนตัวและความรัก ในปี 2568 คนลัคนาราศีกันย์ยังพบเจออุปสรรคศัตรูในชีวิตค่อนข้างมาก เนื่องจากดาวเสาร์ดาวราหูที่สลับกันเล็งดวงชะตา ทำให้ชีวิตของคุณคงไม่มีความสุขนักในเรื่องของชีวิตส่วนตัว โดยต้นปีดาวราหูที่เล็งดวงชะตาอยู่ส่งผลให้ดวงชะตาแตกใช้ชีวิตอย่างมึนงงลุ่มหลง ด้วยอิทธิพลของดาวราหูซึ่งหมายถึงกิเลส การใช้ชีวิตอย่างไม่มีสติ การใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผล ส่วนดาวเสาร์เองยังให้คุณในช่วงต้นปี ในเรื่องของการบุกเบิกเริ่มต้นสิ่งใหม่ อย่างไรก็ตามการได้โชคลาภจากดาวเสาร์ก็ต้องเป็นไปในลักษณะที่ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเข้าแลกก่อนจึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดี โดยในปีนี้คนลัคนาราศีกันย์มักพบความทุกข์จากคู่รักหุ้นส่วนลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงและคนรอบตัว หลังจากในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป ดาวราหูจะย้ายออกจากการเล็งดวงชะตา ชีวิตของคนลัคนาราศีกันย์น่าจะกลับมาดีขึ้น โดยหลังจากที่ดาวราหูย้ายแล้วจะอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงเข้มแข็ง ให้ผลดีต่อเรื่องของการต่อสู้อุปสรรคปัญหา เหมาะสำหรับการแข่งขันต่อสู้ อย่างไรก็ตามศัตรูของคุณก็ค่อนข้างมีกำลังที่เข้มแข็งเช่นเดียวกัน แต่อย่างน้อยคนลัคนาราศีกันย์ก็มีกำลังกายกำลังใจมีสติมากกว่าในช่วงต้นปีที่ดาวราหูยังเล็งดวงชะตาอยู่ แต่หลังจากดาวราหูย้ายออกแล้ว ดาวเสาร์ก็จะมาเล็งดวงชะตาต่อ ซึ่งดาวเสาร์นี้ส่งผลให้คุณมีความทุกข์ในอีกรูปแบบหนึ่ง คือเกิดความวิตกกังวล ความไม่สบายกายไม่สบายใจที่เข้ามาแบบเรื่อยๆ เหมือนไฟสุมขอน คุณต้องอดทนกับภาระหรือบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้น จนต่อไปก็จะกลายเป็นความทุกข์ หรือภาระความรับผิดชอบที่กลายเป็นความเคยชิน ในด้านความรัก เตือนมาแต่แรกแล้วว่าดาวเสาร์และดาวราหูสลับกันเข้าเล็งดวงชะตาในตำแหน่งด้านความรัก ดังนั้นปีนี้เป็นปีที่คุณควรจะระมัดระวังอย่างมาก คนโสดหากคบใครต้องเลือกและพิจารณานานๆ ส่วนคนรักคู่รักของคนลัคนาราศีกันย์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลุ่มหลงพากันไปขาดสติ หรือเข้ามาแบบรักๆเลิกๆทะเลาะกันดีกันไม่ค่อยจะมีความสุขนัก จะมีจุดดีคือในช่วงปลายปีที่ดาวพฤหัสบดีย้ายมาให้คุณกับดวงชะตา ทำให้คนที่ตัดสินใจแต่งงานสร้างครอบครัว ควรใช้โอกาสในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเริ่มต้นชีวิตได้ ในด้านสุขภาพและอุบัติเหตุ ขอให้ระวังโรควิตกกังวล ความเครียด จะทำร้ายจิตใจส่งผลต่อระบบอื่นในร่างกาย แนะนำให้พักผ่อนทานอาหารดื่มน้ำให้เพียงพอ ส่วนใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพน่าจะได้เจอหมอดี การรักษาได้ผลไม่ต้องวิตกกังวล ส่วนที่น่าวิตกกังวลมากกว่าคือเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัว คนรัก หุ้นส่วน ลูกหลานบริวาร สัตว์เลี้ยง สำหรับกรอบภาพใหญ่ในดวงชะตาคนลัคนาราศีกันย์ไปจนถึงปี 2572 คุณได้รับผลจากดาวมฤตยูทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ บางคนเรียนจบการศึกษา หรือตัดสินใจเรียนต่อ มีการคิดพัฒนาตัวเอง มีการเปลี่ยนแปลงไปรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ มีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย มีการเดินทางไปยังที่ไกลๆ ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ แต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ไปจนถึงปี 2572 ชีวิตของคนลัคนาราศีกันย์มักเจออุปสรรคปัญหาศัตรูค่อนข้างมาก ระวังการเสื่อมเสียในเรื่องของชื่อเสียง การตกจากตำแหน่ง การถูกบีบให้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง โดยความสำเร็จของคนลัคนาราศีกันย์นั้น มักไม่ได้มาด้วยโชคลาภ แต่ต้องลงมือทำต่อสู้ด้วยตัวเอง สรุปดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันย์ในปี 2568 ชีวิตของคุณยังคงต้องอดทนต่อสู้ แม้ว่าการศึกษา การงาน ธุรกิจ การเงินของคุณไม่ค่อยน่าเป็นห่วง แต่สิ่งที่น่ากังวลคือเรื่องของชีวิตและความรู้สึกส่วนตัว เพราะมักมีเรื่องเข้ามาท้าทายความรู้ความสามารถและความอดทนของคนลัคนาราศีกันย์อยู่เสมอตลอดทั้งปี แนะนำว่าให้ใช้สติค่อยๆแก้ไขปัญหาไป หากมีโอกาสก็ขอให้ทำบุญนั่งสมาธิศึกษาธรรมะ เพื่อใช้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต